ครับนะ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับ นะมือใหม่นะครับ มือใหม่ มือเก่าด้วยแหละนะครับที่ยังไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็ดูไว้นะครับเผื่อวันหนึ่งนะจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้เป็น tatula รุ่นใหม่อยู่นะไม่เก่านะก็ประมาณปี20นะครับตัวนี้ อาการแบบนี้เป็นเพราะอะไรครับ สาเหตุนะครับเจ้าของรอกส่งรอกมาเนี่ยเล่าอาการให้ฟังบอกว่า วัดปลานะครับแล้วก็มันติด อะไรนะกอข้าวซังข้าวอะไรนะก็วัดแรงนะครับ วัดแรงแล้วก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอะไรแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็น้าเขาส่งคลิปมาให้ดูนะครับว่าเนี่ยเวลา ดึงสายออกแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยดูคลิปที่น้าเขาส่งมาให้ผมนะ
ในป่าอาราบาราครับ มันอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ มันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่อยู่ใต้ของประเทศไทย
เนี่ยครับมันเป็นแบบนี้นะครับ สายมันออกดึงสายออกได้นะครับปิดเบรกแล้วดึงสายออกได้แต่ว่า แขนมันหมุนกลับได้เนาะเดี๋ยวผมจะมาลองเช็คนะแต่จริงๆแล้ว แบบนี้ไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำนะครับแต่ อันนี้ก็คือจะมาทำให้ดูเฉยๆนะครับปกติแล้วก็จะไม่ควรทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราดึงเนี่ยใช้มือพันอย่างนี้เลยนะ เบรกปิดแน่นแล้วนะ เนี่ยออกได้ครับออกได้นะ นี่ทำให้ดูนะแต่จริงๆแล้วไม่ควรทำนะครับดูแขนนะ เห็นไหม นี่นะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับลองทายดูซิเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับวิจัยพร้อมกันเลย เชื่อว่าหลายคนทายผิด นะครับ หลายคนทายว่าลูกปืนกันกลับเสียใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลูกปืนหลุดเลยนะเห็นไหม นี่นะครับสาเหตุ นะครับ สาเหตุนะครับหลายคนบอกจะคิดว่าตัวนี้เสียใช่ไหม ล็อกได้นะครับไม่เสียนะครับ เห็นไหมลูกปืนกลับไม่เสียนะ จุดที่เสียนะครับ ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะเห็นไหมนี่ ซี่เห็นไหมซี่ที่ body นะครับฝา body ฝาเฟืองเนี่ยนะฝามันนะ มันล้มนะครับมันล้มไปนะครับแต่ก็ยังล้มไม่หมดก็ยังมีแบบเงี่ยงๆไว้ให้เราเห็นอยู่บ้างนะครับ ยังไม่เนียนนะยังล้มแบบ ว่ายังพอให้ใช้ได้อยู่นะครับแต่วิธีที่ดีก็คือเปลี่ยนฝานะครับเปลี่ยนฝาก็จะหายนะครับ เปลี่ยนฝาก็จะหายแต่ทีนี้ฝาตอนนี้ผมไม่มีอะไรนะครับจะซ่อมให้วิธีการอะไรหรือว่า ก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนกันกลับนะครับแต่ว่า มันไม่เสียนะแต่เราจะต้องเปลี่ยนมันนะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนมันนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ย มันก็สึกอยู่แหละแต่ถ้าเราใส่ลูกปืนตัวเนี้ยเห็น ตรงนี้ไหม ปอกลูกปืนตรงนอกเนี่ยเห็นไหม ลูกนี้มันสำหรับลูกปืนหมุนซ้ายใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเอาลูกปืนหมุนขวามาให้ดู เนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ลูกปืนสำหรับหมุนขวานะครับ มันหมุนคนละทางนะเห็นไหม อันนี้เป็นของ NHK นะครับอันนี้เป็นของ โกโยนะครับ แล้วดูตรงนี้นะครับลูกปืนที่ผมจะเปลี่ยนลูกนี้ที่ผมจะเปลี่ยนลูกนี้ของเก่าเขานะ เห็นไหม บ่าด้านนอกเห็นไหมซี่มันเยอะกว่านะมันจะยึดกับ ตรงนี้ที่มันล้มได้ดีกว่านะครับ ที่มันล้มไปที่มันรูดไปนะครับที่มันสึกไปนะครับ ถ้ามันมืดไปขออภัยนะแสงผมน้อยจริงๆนะครับพยายามอยากให้เห็นชัดเจนครับ ถ้าเราใส่เข้าไป เห็นไหมฝั่งเนี้ยเราต้องเอาพลาสติกด้านพลาสติกใส่เข้าไปใช่ปะ ลูกเก่ามันนะเนี่ยลูกเก่ามันปอกมันพลาสติกสีส้มนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เนี่ย พอเวลาเราปิดเบรกแล้วมันรูดนะครับมันรูดตรงนี้แหละนะครับ ปอกลูกปืนกับ ตรงเนี้ยมันรูดกันได้นะครับมันไม่มีที่ยึดเกาะเยอะนะครับ เข้าใจเนาะ ส่วนลูกนี้ที่จะเปลี่ยนนะครับซี่เยอะแล้วลึกด้วยนะครับแล้วก็ใส่ด้านเนี้ยกลับไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าจะหายไหมเดี๋ยวผมล้างแล้วเดี๋ยวประกอบก่อนนะอันนี้ก็ ต้องล้างก่อน นะครับชวาบเสร็จเรียบร้อยนะครับนะจะวางของละเกะละกะหน่อยนะครับแต่ก็ ไม่มีชิ้นไหนหายแน่นอนนะครับเผลอๆประกอบเสร็จเหลือด้วยซ้ำนะครับ <laughs> จะวางอย่างนี้สไตล์ผมนะครับนะไม่ได้จัดเรียงวางอะไรต่อแถวเรียบร้อยนะถ่ายรูปโชว์อะไรแบบนั้นนะ อันนี้นะครับประกอบเข้าไปแล้วชุดหนึ่งนะครับชุดกระจังชุด ลายไกด์นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะวางชุดกด free spool นี่ก็เรียบร้อยนี่ก็มาทำให้ดูนะงานล้างเนียนๆ clean นะครับนี่เฟือง ก็เช็คดูแล้วลูกปืนอะไรก็ดีหมดทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเสียนอกจากไอ้ฝานะครับฝา อันนี้ฝาฝั่งแม่เหล็กครับล้างให้เรียบร้อย เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะหายไหมอาการที่ว่าแขนมันตีกลับได้เป็นจังหวะจังหวะนะครับ วางเฟืองเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ วางเฟืองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เซตจระบีขึ้นเฟืองเรียบร้อยนะครับจระบีใช้ของชิมาโน่นะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดฝาแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะหายไหมนะครับ ที่ว่า ดึงแล้วออกไอ้กันกลับไอ้แขนกลับตีกลับอะไรเนี่ย นะครับวิธีที่ผมแก้ไขก็คือเปลี่ยนลูกปืนนะแต่ว่าจริงๆแล้วฝามันเสียนะอันนี้ก็ นี่เห็นไหมมันล้มไปนิดๆนะเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเนี่ยแต่ว่าที่ผมแก้ไขสาเหตุ ที่ผมแก้ไขเปลี่ยนลูกปืนเนี่ยก็เพราะว่าทั้งที่ลูกปืนมันไม่เสียนะก็เพราะว่า ตอนนี้นะครับผมไม่มีอะไรไม่มีฝาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับก็คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็โอเคนะครับ ไม่มีฝาเปลี่ยนให้ก็ รอว่า เจอฝาหรือว่าฝามือสอง มาระเบิดอะไรแบบนี้ก็จะถูกกว่านะครับถ้าเบิกใหม่เลยก็แพงนะครับแพงนะครับฝานะครับหามีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาหาน่าจะนานอยู่นะครับก็เลย คุยกับเจ้าของรอกไปแล้วนะครับว่า เราแก้ไขทางออกโดยการเปลี่ยนนี้ดีกว่าก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันก็อาจจะเป็นอีกนะไม่ใช่ว่าเป็นทางออกแก้ไขที่ดีนะครับเพราะว่าทางที่ดีก็คือเปลี่ยนฝานะครับแต่ทีนี้เราจะทำแบบ ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับผมคิดว่ามันก็ไม่น่าเป็นอะไรอีกแล้วนะครับเนี่ยดูรอยมันโดนกระชากแรงๆแล้วพลาสติกที่เป็นบ้างๆเห็นไหม นะแบนไปเลยนะครับก็ ก่อนจะแก้ไขแบบนี้ก็คุยกับเจ้าของรอกแล้วนะครับว่าโอเคนะครับ วิธีที่ดีก็คือต้องเปลี่ยนฝานะครับแต่อันนี้ผมเปลี่ยนลูกปืนเอา ลูกปืนเก่าก็ไม่ได้เสียนะลูกปืนอยู่ไหนแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้เสียเดี๋ยวส่งกลับไปให้ลูกค้าคืนนะเผื่อในอนาคตใช้ไปแล้วก็หาอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยถ้าเจอใครขายฝาระเบิดฝามือสองเนี่ยโป๊ะเชะ หลักร้อยไม่กี่ร้อยเนี่ยได้ซื้อฝามาแล้วก็เปลี่ยนให้กันที่หลังได้นะครับอันนั้นก็เป็นการที่รออะไหล่ด้วยใช้ได้ลอกใช้ด้วยได้รออะไหล่ด้วยนะครับก็คุยกันเรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวมาดูนะว่าจะหายไหมเดี๋ยวผมจะปิดฝาให้ดูนะครับ เอาละครับแล้วก็มาถึงตอนที่ทุกคนจะรอชมนะครับว่ามันจะ หายไหมนี่ลูกปืนเก่ามานะ ไม่เสียนะเดี๋ยวผมจะส่งกลับให้เจ้าของนะ แล้วก็ ความลื่นนะเดี๋ยวมาดูก่อน ซ่อมไอ้ตีกลับแล้วก็ต้องลูกปืนก็ต้องลื่นนะเดี๋ยวดู โอเคนะครับลื่นปกติ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดู อันนี้ผมคลายเบรก อันนี้ผมคุยกับเจ้าของแล้วนะว่าทำไปแล้วเนี่ยแขนมันจะ กลับได้นิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เป็นเพราะลูกปืนนะเป็นเพราะ ไอ้ปอก ฝาเนี่ยที่จะใส่ลูกปืนเนี่ยมันกว้างกว่าลูกปืนกันกลับแล้วนะครับก็คือมันจะถอยแขนจะถอยได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็คุยกันเรียบร้อยเจ้าของก็รับทราบนะครับไม่มีปัญหาอะไรถ้าจะหายก็คือต้องเปลี่ยนฝาแล้วนะครับถ้าจะหายนะครับ ถ้าจะให้หายไม่กลับมานะถ้าจะให้มันไม่กลับนะ อันนี้ คลายเบรกออกนะครับ อันนี้เราคลายเบรกก่อนนะ ปิดเบรกแน่นๆนะครับ เอาละครับทีนี้มันก็ล็อกได้แล้วนะครับมันไม่แขนมันไม่ถอยกลับเหมือนตอนแรกนะนี่เห็นไหมผมดึงจน spool ไหลแล้วนะนี่ปิดเบรกแน่นดึงจน spool ไหลนี่แน่นแล้วนะ สายจะบาดมือแล้วนะเห็นไหม เนี่ยอยู่แล้วนะครับหายแล้วนะครับเห็นไหมแก้ไข <laughs> ฝาเสียแต่ไม่เปลี่ยน ลูกปืนไม่เสียแต่เสือกเปลี่ยนนะเอก <laughs> ซ่อมมั่วชิบหายเลยนะซ่อมได้ด้วยนะ <laughs> อะไรเสียไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนอะไรที่ไม่เสีย <laughs> เอาอันนี้ก็คือเอามาให้ดูนะครับคือมันไม่มีอะไรหรอกนะก็ เนี่ย สำหรับ งบน้อยนะครับซ่อมงบน้อยๆนะครับบางคนมีงบแล้วก็รอหาอะไรได้ก็เปลี่ยนฝานะครับก็หลายบาทอยู่นะครับเปลี่ยนฝานะครับ นี่แน่นตึ๊บนะครับแค่นี้ไม่อยู่แล้วแต่ก็ จะบอกเจ้าของรอกหน่อยครับเวลาเราจะวัดปลาทีนี้ก็ต้อง safe หน่อยนะเพราะว่ารอกเราไม่สมประกอบแล้วนะครับ วิธี safe ก็คือจะวัดปลาเนี่ย ก็เอานิ้วโป้งนะครับกด spool ด้วยนะครับหรือว่า กลัวมากๆเลยก็เอามือนะครับล็อก แขนไว้เลยไม่ให้มันหมุนกลับนะครับช่วย save ชุดลูกปืนนี่นะครับเวลาจะวัดปลาก็วัดสองมืออย่างนี้เลยนะครับวัดอย่างนี้เลยนะครับมันจะได้ไม่พังอะไรไปเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยกลับไปใช้งานได้นะครับส่งกลับบ้าน นะครับสะอาดด้วยนะครับ โอเค ซ่อมมั่วๆส่งมาเลยนะครับ